มาร้องรำเล่น
เสียงดังๆต้อนรับเลยครับ
ช่วยเป็นแรงใจ ใกล้หรือไกลไม่ห่างกัน มิตรรักท่านคอยผลักดัน มาลายรางวัล ที่ท่านให้มา จดจำทุกกำลังใจ ที่ได้ จากท่านผู้ชม ทุกคืนให้รื่นพิรมช่วยนิยมชม บ้านบารมี
บ้านบารมี เป็นของดีเมืองโอ่งมังกรครับ
รุ่งฟ้า อยากให้มาชม บ้านบารมี ชื่อนี้ เล่นดีสม ราคา โทรตาม รีบให้ผม ไปทำสัญญา จัดหา รับรองว่า น่าชม
ขอเสียงกรี๊ดต้อนรับรุ่งฟ้าสักครั้งครับ
ฝน
ชื่นช่ำ หวานเจี๊ยบ
ฝนตกฟ้าร้อง
ท่านผู้ดูครับท่านผู้ดูน้ำใจพรังผู้ดังปูพรม นั่งลุกให้สุขอารมณ์ ช่วยนิยมชม บ้านบารมี ให้ท่านรวยขอให้ท่านรวยถูกหวยร่ำรวยเป็นเศรษฐี ขอเสียง ปรบมือสักท
ดังดัง
ี
ข้างหลังอย่านิ่งข้างหลังอย่านิ่งชูมือชูไม้กันหน่อยแล้ว
มือมามือมือมือมา
ข้างๆหน่อยแล้ว
ด้านข้างด้านข้างว่าไงมือ
ด้านข้างด้วยด้านข้างด้วยเร็ว
รุ่งฟ้าคนนี้ก็จะไม่มีวันลืม
ขอบคุณครับ
น่ารักมาก
ตอนนี้ลุงฟ้าของเราได้คุกข้าวไปคำข้าว
คุกเข่า
เข้า
จะคุกข้าวให้แมวกินหรือไง ขออภัยนะฮะสถานที่เปียก
แฉะ
เราอาจจะต้องยืนแสดงนะฮะ น้องแนทอย่าเพิ่งร้อง
ว่า
จ๋า
เชิญด้านนี้ เขารอมาตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้ว
โอ้โห ลิเกก็รอคนดูกลุ่มนี้เหมือนกันหายหน้าหายตาไปเลย
ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณน้องไอมากนะครับผม
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณนะครับน้องไอ
ท่านที่ยังลังเลใจว่าจะซื้อบัตรซื้อตั๋วไม่ต้องลังเลเลยนะครับข้างหน้ายังว่างข้างๆยังแว่ง
เดี๋ยวพี่ถือเอาได้ไหม จ๋า
เชิญเลยเชิญเข้ามา
ตรงนั้นตรงนั้นเก้าอี้เก้าอี้ที่ว่าง
ตรงนั้น ทำไม
ไม่ใช่อะไร
เพราะ
ไม่มีใครจองไม่มีใครนั่ง
ได้ไหม
แต่เขาเว้นให้เจ้าที่นั่ง
เฮ้ย ทำไมเจ้าที่จังวะฮะเป็ก
ตรงโน้น
ตรงโน้นเป็นยังไง
ได้แล้วครับ
ตรงโน้นเจ้าที่ตรงนั้น ใครนั่งอ่ะ ฮะ
เจ้าแม่
เจ้าแม่เจ้าแม่โอเค
เจ้าแม่ ใครใครเจ้าแม่ใคร เจ้าแม่เล่น เล่นไม่เล่นแรง
ถึงรุ่งฟ้า จะมา กับฝนแต่จะเล่นเสียจนขาดใจ
อื ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้อนนะอ้อนเนาะ
อย่า
อ้อน
อย่าร้องงี้ดิ
ทำไม
ทำไม
แล้วถ้าแก ถ้าแกเล่นขาดใจ แล้วฉันจะไปเกาะใครกินนะ
แม่เขาเป็นแค่พูดคำพูด
ถ้าเป็นแฟ นคืนนี้ ไม่หนีไปไหน เราก็จะ เล่นให้ ไม่ค้าน ชาวราชบุรี กราบรง สิบนิ้ว มันจง แนบจิต ท่านมาผูก อยู่เป็นมิตร ด้วยความพระสิทธิ์สืบสาน กราบหลวงพ่อ ท่านเจ้าอาวาส ที่ท่านได้จัด งานนี้ ให้ลิเกบ้านบารมี มาแสดงตรงนี้ครับท่าน ให้บุญหนุนนำชาวสัมมนา ด้วยพร จากพระศรีอา
สาธุ
ร
มือว่างๆปรบมือหน่อยแล้ว ถ้ามือไม่ว่างก็ตบคนข้างๆได้เลย
ผมน่ะมีปัญหา
อ่ะ
น้องแนทครับ
อะไรครับ
เดี๋ยวผมรับรางวัลเอาลุงนาร้องเลยครับ ร้องเลย
แบบหายใจหมดเลย
ใจหายฮะ
ใจหาย
ผมน่ะมีปัญหาอยู่หนึ่งข้อ
ขอบคุณ
ข้ออะไรบ้าง
ข้อเอ้ยไม่ใช่ประขามเออปัญหา
อ๋อปัญหา
จะบอกให้นี่เป็นปัญหาชาว
ปัญหาชาว
เออฟังให้ดี
ไม่ ไม่ใช่ปัญหาชาวนะ
จะไปบรรทายในยันเช้า แล้วผมน่ะมีปัญหาอยู่หนึ่งข้อ ก็คือว่ามีในกอกับในกริ่ง
อ๋อในกอในกิ่ง
เขาปั่นจักรยานตรงดิ่ง
ขี่จักรยาน
แต่ไม่รู้เขาไปละที่ไหน
ใช่
ถ้าหากนายกอเขาน่ะดีดกระดิ่ง แล้วในกริ่ง ดีดอะไร
เริ่มต้นก็ฟังดีอ่ะ
ประกาศนะครับท่านผู้ชมที่ยืน
ครับ
ในกริ่งเขาจะ
อยู่ด้านนอก
พอแล้ว
ยืนอยู่ข้างนอกนะครับขอให้ประกาศว่าเก้าอี้ยังพอเหลืออยู่บ้าง
ว่า
ตอนนี้
เข้า
ครับ
เก้าอี้ของเรา
มานั่งข้างในได้นะครับ
ลดราคานะครับจากใบละสองร้อยข้างหน้าเหลือเป็นสองใบแดงนะครับนะเราลด
ก็ราคาเดิมนั่นแหละ
หนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยครับ
พูดร้อยเดียวเหรอโอเคร้อยเดียวเนี่ยร้อยเดียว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 
เหลือหนึ่งร้อยนะครับเข้ามานั่งกันได้เลยนะครับ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
แต่ถ้าหากแม้ว่าท่านใด
อ้าว
อะไรจ๊ะ
โอ้โหไงตัวเองซื้อสองร้อย
เขามานั่งก่อนเขาขาดทุนไง
<laughs>
สมน้ำหน้าอยากมาก่อน
ร้องร้องให้กรี๊ด
ตอนนี้ จากสองร้อยลดเหลือตัวละร้อยเดี๋ยวพออีกสักประมาณยี่สิบนาที
อืม
จะเหลือ ห้าตัวห้าร้อย
เฮ้ยเขาไม่ลดโอ้ยบันไลไส้อาหัวหน้า
อ่ะจะยังไง
ฉันต้องร้องด้วยไหม
ไม่ต้องร้องก็ได้มีอะไรหรือเปล่าเห็นหน้างุนงิดงุนงิด
จริง จริงๆแล้วอ่ะฝนตกแบบเนี้ย
ทำไมฮะทำไม
อืม
เจ้าภาพอ่ะตอนแรกบอกให้เราไม่ต้องเล่นแล้ว
ครับ
จริงอะที่ไหนอะ
เห็นเห็นว่าที่นี่แหละ
ที่นี่เลยเหรอ
เห็นว่าฝนมัน
อ๋อ
อ๋อ
ตก
อืม
พอสักพักฝนหาย
อืม
อืม
เจ้าภาพให้เล่นอีก
อืม
ก็เลยต้องเล่น
อ๋อ
แล้วแม่งมันไม่ตกมาอีกวะ
มันตกทำไมคนดูเขาได้นั่งดูก็ดีอยู่แล้ว
เออเจ้าภาพเขาบนเอาไว้แรงเขาบนเอาไว้ดี
อะไรไม่ว่าเดี๋ย
ทำไมอะ
ที่เนี่ยสนามโล่งกว้าง
ครับ
เออ
ทีนี้พอปวดท้องขี้เนี่ยหาที่ขี้ไม่เจอเหมือนกันนะ
เฮ้ย มึงจะบ้าเหรอ
แล้วทำยังไงอ่ะ
ไม่ไม่ต้องถึงขี้เอาแค่เยี่ยวก็พอ
โอ้โห
เออ
แล้วที่โล่งๆไปยืนได้ไงคนก็เห็น
ถูกต้อง
เออแล้วทำไง
แล้วห้องน้ำแม่งอยู่หลังโรงเรียนโน่น
อืม
แล้วเป็นไงเพชร
ว่าปวดท้องขี้ไงขออภัยไปถึงก็ไม่ได้ดูอะไรเลยเข้าไปถึงนั่งขี้เลยป้า เคยเจอส้วมขาเดียวไหมหัวหน้า
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
ส้มขาเดียวเป็นยังไงอ่ะ
เออ
ก็แบบนั่งขี้ขานึงขาค้ำประตูไว้แบบนี้
แล้วแกทำยังไงต่อเนี่ย
เออ
ก็ไม่รู้ทำไงขี้ไปแล้วอ่ะ
เออ
ก็ต้องขี้ให้สุด
เออ
เอาให้สุดเอาให้เสร็จ
เอาให้ทำดิ
พอสุดแล้วเป็นไง
เสร็จเรียบร้อยแงะไปดูถังน้ำแม่งใจจะขาด
เกิดอะไรขึ้น
มีแต่ถังไม่มีขัน
ว้าว
ระดารับรางวัลด้วยครับ
แล้วก็คิดดูดิ
ไม่ใช่เพชร
แล้วจะให้ขี้ยังไงอ่ะ
เอาขี้ไง
พอขี้เสร็จก็ไม่รู้หาอะไรล้างไม่ได้แงซ้ายแงขวาหาอะไรไม่เจอเอาตูดแกว่งแม่งในถังน้ำนั่นแหละ
ไอ้เพชรเอ้ยทำไปได้
พอเข้าไปอีกรอบหนึ่งไปเจอครบเลยทีนี้
เออ เจออะไรบ้าง
เอ้ยเจออะไรบ้าง
มีกลอนมีขันมีน้ำแม่งมีขี้ในส้วมด้วย
แล้วเข้าไปแล้วด้วยอ่ะ
เออแล้วมึงทำไงอ่ะ
เออแล้วจะเดินออกมาใครเข้าไปหาว่าฉันขี้แล้วไม่ลาด
ถูกต้อง
แล้วขี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยตักสินใจตักน้ำราดสองขันก็แล้วสามขันก็แล้วแม่งไม่ลง
อืม
ไม่รู้ทำไงเลยเอามือบี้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 แล้วก็ลาดมันลงไปมาทำยำปลากระป๋องให้หัวหน้ากินเนี่ย
กูไม่ได้กิน
เฮ้ย ทะลึ่ง
เวน
ไอ้สี
ลุงฟ้าไม่ได้กินฟ้าทำเป็นเลงเขากิน
สีขาวๆนะครีมล้วนๆขอบคุณรางวัลระบบติงด้วยนะครับขอให้ร่ำรวยนะฮะ
ไปนะ ไปรับ ระบบยังชีพ
นี่ตัว
ระบบยังชีพเขาเรียกเบี้ยยังชีพนะฮะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามานั่งนี้ครับวันนี้ก็ถือว่าการซื้อเก้าอี้ของท่านได้บุญอย่างสูงนะครับถือว่าร่วมทำบุญกับทางวัด
เข้ามาเลยครับ
นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสรวมถึงทางคณะผู้จัดหาได้นำลิเก
ครับ
ครับ
รุ่งฟ้ากฤษฎามณีมาทำการแสดงให้ท่านรับชมกันนะครับเราก็เป็นลูกหลานของพี่น้องชาวราชบุรีนะครับผมผมสัญญาด้วยหัวใจอย่างยิ่งเลยว่าจะ นำคำว่าลิเกราชบุรี ไปให้คนในประเทศนี้ได้รู้ว่าลิเกลูกหลานชาวราชบุรีก็มีดีเหมือนกันขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ปรบมือดังๆหน่อยครับ
อันที่จริงอันที่จริงลุงฟ้านี่อยากจะไปกราบแทบเท้าท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่มานั่งชมการ
แล้ว
ครับ
แสดง
แล้วไงฮะ
แต่ตอนนี้ฝนตกเท้าท่านก็แฉะบางท่านอาจจะเป็นฮ่องกงฟู้ดนะฮะถ้า
อืม
แล้วเกลียดเหรอ
กราบถ้ากราบแล้วเช้านี้ก็คงไม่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 หมดแล้วเอาเป็นว่าสามคนเราจะกราบรวบยอดบนนี้เลยนะฮะ
แล้ว รังเกียจเหรอ
ไม่ไม่ได้ละเกียดหรอก
แค่เป็นฮ่องกงฟุตรังเกียจเหรอ
แล้วเป็นยังไงอ่ะ
เราไม่รังเกียจ
เออมึง
แต่เราขยักขยง
ไม่ไม่ได้ ขอบคุณนะครับรางวัลจากด้อมไหนอินตราและระบบติ้งจากทาง TikTok และแฟนๆแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับผม
เราจัดที่ไหนงานไหว้ครูเราจัดที่ไหนฮะเราจัดที่ไหน
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคอยติดตามนะครับจากที่วัดปักแรดนะครับอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีไปร่วมงานกันนะครับ
ครับผม ครับ
ชมการแสดงลิเกกันต่อเลยครับ
ครับ
รัชทายาทในนาม องค์ราชบุตรภานุวัตรสมเด็จบิดาให้ข้าพเจ้ายกทัพมาต้านศึกบัดนี้ทำไมทัพบิดาจึงแตกพ่ายไป
นู่นไว้ละค่ะมานู่นแล้ว
พอดูลูกพ่อ บัดนี้ทัพหน้าแตกพ่าย กษัตริย์บุเรนทรไม่ได้ต้องการแผ่นดินเรา บัดนี้ชุดพระมารดาของเจ้า กลับสู่ทางตะเวไปแล้วลูก
งั้นข้าพเจ้าจะไปช่วยพระมารดาพระเจ้าข้าไป
อ้าวเฮ้ พ่อมา บัดเดี๋ยวนี้อินทรานาถครับ ต้องถูกจับตัวโดยกษัตริย์อุเรนทร
อุเรนทร ปล่อยตัวพระมารดาข้ามาบัดนี้
พระมารดาเจ้าคือความงามที่เราพึงอยากได้ ถ้าเจ้าต้องการอยากจะได้พระมารดาคืนก็มาแย่งเอาไป
ลองดูสิวะ
เชื่อ
ระวังตัวด้วยลูก
เออ อุเรนทรพลาดท่าเสียทีจับอินทรานาถเป็นองค์ประกัน
เฮ้ย ถอยไป พวกมึงสองคนคิดจะมาชิงนางไปจากกู ฟังดีๆนะ สตรีนางนี้คือบุคคลที่กูรักมากที่สุดถ้าชาตินี้กูไม่ได้ครอบครองนางชายใดในชาตินี้ก็ต้องไม่ได้เช่นเดียวกัน
อุเรนทร ได้
พระมารดา
ฟาดฟันไปที่อินทรานาถ บาดเจ็บสาหัสครับท่านผู้ชม
อิสระนา อิสระนา
สมเด็จมารดา ทำใจดีๆไว้พระเจ้าค่ะ
พนุวัฒน์
พระเจ้าค่ะ
แม่คงไม่มีบุญวาสนา ได้อยู่ดูแลลูกทั้งสอง แม่อยากจะขออะไรจากพนุวัฒน์สักอย่างได้ไหมลูก
พระมารดาจะขอสิ่งใด ขอมาเถิด ลูกให้ได้ทุกอย่างพระเจ้าค่ะ
สิ่งเดียวที่แม่ต้องการ สัญญากับแม่นะลูก ว่าจะดูแลอินทิราเป็นอย่างดี เราเล่งไปตามน้อง กลับมาหาแม่ให้ไวที่สุดนะลูกนะ
น้อมรับพระบัญชาพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่เพคะ เจ้าพี่จำไว้นะ ไม่ว่าจะเกิดอีกสักกี่ชาติ ขอให้เราทั้งสองได้กลับมาเคียงคู่กันอีก และไฟแค้นในใจของผมฉันคงไม่ดับไป ถ้าหากว่าไม่ได้หัวของไอ้กษัตริย์บุเรนทร แก้แค้นให้เมียด้วยนะเพคะ แก้แค้น เฮ้ยนี่
อินทรนาถสิ้นแล้วด้วยลมหายใจครับพี่ชม
พระมารดา อินทรนาถ ไม่ พระมารดา
สร้างความเสียใจ
พระมารดา
ให้กับพระบิดาและลูกชาย
สมเด็จบิดา พระมารดาสิ้นสวรรค์วงคตแล้วพระเจ้าค่ะ
ศึกสงครามในครานี้ หากแม้นความพ่ายแพ้ คนที่เสียชีวิตคือพระบิดา บิดาจะไม่โทษใครเลย แต่ศึกสงครามในครานี้ คนที่ได้รับผลกรรมคือพระมารดาของเจ้า ปฐมเหตุ นั่นคือไฟแค้นจากกษัตริย์บุเรนทรแห่งฐานตะเวท พิษไฟตัณหาราคะ สั่งสมความระยำ
ขอบคุณค่ะ
ทำให้สถาบันกษัตริย์แห่งแผ่นดินทานตะวันต้องสั่นคลอน หยิกเล็บย่อมเจ็บถึงเนื้อ เพราะฉะนั้นรับคำสั่งพระบิดาด้วยกันสองประการ
พระเจ้าค่ะ
ประการที่หนึ่ง เร่งติดตาม พระคณิษฐาของเจ้า กับสุเขตพระราชฐานเป็นการด่วน ประการที่สอง วิญญาณพระมารดาของเจ้า คงไม่เป็นสุข หากแม้ไม่ได้หัวของกษัตริย์อุเรนทร ญาตราแสงยาทัพตัดหัวกษัตริย์อุเรนทรบัดเดี๋ยวนี้
ถ้าข้าไม่ตาย มันต้องตายพระเจ้าค่ะ ธรณีนี่นี้ เป็นพยาน มันก่อกลคิดการมาก่อนข้า กูทำผิดคิดมาล้างกูชอบแม่กูไม่ผิดมึงมาล้าง ดาบนี้คืนสนอง มึงไป